ทำไมอ่ะ
เรื่อยๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยเลยอ่ะเขาเขินเขาไม่เคยถ่ายรูปกับใคร
สวย เดี๋ยวพี่ไปแต่งอยู่
ลูกกระจอกแล้วได้แล้วใช่ไหมได้
ไม่ตกแล้วเนี่ย ใช่ไหมไม่ตกใช่ไหม
ตกปะ
ตกนะ
ถ้าเธอเป็นดาวเราจะสอยเธอเอง
นั่นเธอเป็นดาวหรือเธอเป็นมะม่วงอะ ถ้าสอยมึงคือแบบ
เธอเป็นมะพร้าวเขาอยู่สูงมาก
จีบได้ไอ้นี่เป็น
เอาคืนแล้วทีนี้เนี่ย
เออเอาสิพิตตี้เนอะว่าไปเพื่อนกูน่ะ
เออ
ดับ
ทำอะไรอะลี่
ขโมยโทรศัพท์น้อง สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อเคนค่ะ เพลงครับ ชื่อเฟิร์นค่ะ
เอ๊ เฟิร์สครับ เอ๊ะวันนี้ใครเป็นคนขับรถคะ ผมครับ นี่เขินด้วย
โอ้โห หลังจากการตะลุยไปคาเฟ่กับพวกมึงถ่ายให้พวกมึง
I love you guys
มีลูกถึงปีหน้าแน่มึง
มากูถ่ายต่อกูถ่ายให้นี่ดีว่ะสาวอเมริกันอเมริกัน girl
อันนี้เป็นนักร้องแล้วก็เป็น
โปรดิวเซอร์
โปรดิวเซอร์ production นะคะ เป็นทุกอย่างแล้ว
อันนี้มาจากไหนอ่ะ หลุดมาจากไหนเนี่ย
ผู้กำกับไม่ให้ใช่ไหมผู้กำกับ ไม่ได้ไม่ได้ ฮัลโหล ฮัลโหล นักแสดงของเราและทีมงานของเรานะคะ
คือคนนี้นะ
ค่ะ พี่จอยนะคะ
Everyone, I'm Joy from Thailand.
แน่นอนค่ะ from Thailand
From สปาบ้านอะไรวะสปาบ้านนะ
เนี่ยเอาแก๊งเด็กๆขี่รถมาแซวแซวสาวๆอะไรอย่างเงี้ย
สวยเฮ้ยสวย
ไหนจริงเปล่าโกหกกูเล่นเปล่า
กูโกหก
สวยมาก
ทำไมอ่ะ
มึงพูดได้ไงว่าสวยธรรมดา
ไอ้ภาพแบบเอามาแบบดุกดิกเดี่ยวๆก็ได้นะ get ไหม
ไม่ไหวปะไม่ไหว
ถ้าแบบหมุนๆเดินหมุนๆแบบในสตูอะแบบ
เฮ้ยจิ้งจก ไอ้จอยนี่มันโคตรท่าดีวะ
โคตรท่าเก่งอะ
เฮ้ย ฉันรั่นอีกแล้ว
เอาแบบจริงเอาแบบจริงจังใช้จริงจังแล้วก็จะเอาแบบตลกกันนะ
one one two three โพสเลยโพสออจอยบิ้วจอย
เออมันต้องแก่นอย่างนั้นลูก ไปอีก ไปค่ะ
ติดขอบ
เราดูจริงจังจริงจังกัน
ตรงนี้ออก
มึง save ค่ะ
อ่ะก้มอ่ะก้มลงก้มลง
มือไม้ได้เปล่า
ได้ได้จอยบิ้วจอย
ฮัลโหล Hi baby Hi เล่นมือถือใหม่ถ่ายรูปตัวเองใหม่แกล้งถ่ายรูปตัวเองใหม่ เออ ไลฟ์ไลฟ์
เอามืออย่างอื่นก็ได้มืออย่างอื่นก็ได้
เฮ้ยสุดยอดสุดยอด
เฮ้ย
ไปไปหัวเราะแบบไม่มีสาเหตุ
หัวเราะอยู่ดีก็หัวเราะ
มองกล้องหน่อยมองกล้องหน่อยโอเค
มองกล้องมองกล้องมองกล้อง
โอเค หนึ่งสองสามอ่ะนี่ลุก ด่วนงานด่วน ขอเต็มตัว อ่ะจัดไปเลย อ่ะพูดได้
ตีลิปซิงหนึ่ง
เปิดเพลง ล้ำทีนี้
เอ เอ
ได้สองมุมเลย ถ่ายเบื้องหลัง โอเค
เออน่ารัก ได้ เออนะครับ ดีครับ ดีครับ ดีมากครับ เออ
เอาเต้นหน่อยโยกโยกโยก
ยืนเฉยๆยืนล้วงกระเป๋าเลยครับ ยืนล้วงกระเป๋าได้เลย ครับ ถูกต้องครับ ออกเลยครับ ครับ ดีมากครับ
อย่าคว่ำปากลูก
เออ ดีครับ ดีครับต้องต้าเก่งมากครับ
โอเคพอค่ะ
โอเค สุดยอด สุดยอดทุกคน นั่นไง นั่นไง
เด็กลาดกระบังเขาไม่แผ่วนะ
เออเชปารีเชปารี
จะมาสู้เด็กเกษตรเหรอ
เกษตรเหรอ
กำเสร็จยังไงกำเสร็จยังไง
ไม่เมาไม่เลิกไม่เมาไม่เลิกบอกเลยเมาอ้วกไม่นับหลับเป็น
เออ
โอเคเรารู้สึกเป็นคน
แพ้
ไปไปไป
ดีขึ้นมาเลย
เรามาพับเราไม่นับเป็นลูกเกษตรด้วย
มาซ้อมเดิน
อ่ะเดี๋ยวซ้อมเดินนะเฉยๆก้ม
อันนี้ซ้อมก่อนใช่ไหม
อ่ะซ้อมก่อน
ก้มทุกคนก้มนั่นมือถือเหมือนจะตกท่อตายอะไรอย่างนั้นเลย
มามึงให้สัญญาณด้วยทำจะถ่าย
เดี๋ยว
อันนี้
อย่าเดินเร็วเดินช้าพร้อมกันอ่ะเดี๋ยวนับให้3 2 1โอเค โอเค
โอเค
ปึ๊บปึ๊บโอเคเหมือน
อ่ะเข้าไปอีกเด็กเข้าไปอีก
โอเค อย่างนี้
ต้องเข้าไปอีก
เมื่อกี้ดี
ดีมากดีมากแล้วยิ้มหน่อยยิ้มเหมือนแบบขอโทษครับขอโทษค่ะอะไรอย่างเงี้ยมารยาทปกติที่อาจเราอาจจะชน
อ่า
นี่ไงคนอื่นเขามี
ใครอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
มารยาทกันแล้วกูเล่นอะไร
เบาๆโอเคเอ้ยจะชนใครเนี่ย
เดินเข้าไปอีกเดินเข้าไปอีกอ่ะชนแล้วมองหน่อย
อ๋อ ขอโทษขอโทษครับขอโทษค่ะ
มองกล้องหน่อยมองกล้องหน่อย
ขอโทษค่ะ โอเคพอได้ไหมโอเคเดินค่ะเบาๆเบาๆโอเคเอ้ยจะชนใครเนี่ย
Action เดินเข้าไปอีกเดินเข้าไปอีกอ่ะชนแล้วมองหน่อย
อ๋อ ขอโทษขอโทษครับขอโทษค่ะ
มองกล้องหน่อยมองกล้องหน่อย
โอเค
ตามองกล้องหน่อยต้า ยิ้มยิ้มยิ้ม เริ่ม
เยอะไป เยอะไป
เล่นหน่อยเล่นหน่อย
อันนี้คือใจเย็นแบบใน MV
ใจเย็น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 
แย่งกันจอยจอยแย่งหน่อย
อะไรนะ
จอยจอยไปอยู่แทนลี่ผลักไปอยู่แทนลี่เออ แย่งแย่งแย่งจอยอย่ายอมดิกอแขนน้องหน่อยกอแขนน้องหน่อย ได้ได้ได้
อะไรอย่างนั้นแหละโอเค คัด
5 4 3 2โอเค
ซีนลงจากรถ take 1 action
โอเคครับ โอเคปิดประตู โดนหัวไหมเอาใหม่ไหมเอาใหม่ไหม
ตรงนั้นพอแล้ว
รู้สึกยังไงบ้างคะคุณจอย
สวย
รู้สึกสวย เจ้าของเพลงเป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
อย่างนี้ปะ
อย่างนั้นแหละ
เข็นรถมาเหรอหรือว่าไง
ไม่จะเข็นเหรอลี่จะเข็นรถเหรอลี่
ซื้อรถมาเข็น
มึงขับนะเดี๋ยวกูซ้อน
เออเชื่อใจกูเพื่อนรัก
เธอซ้อนกันได้ใช่ไหมยังไม่เคยซ้อนกันเลยใช่ไหม
เด็กๆมาลงฝั่งนี้
ไอเอาซีนลงจากรถก่อนจะถ่ายซีนลงจากรถก่อน
มาแบบซ้อม
อ่ะ
ใช่
ตั้งขึ้นก่อน
อ่ะขึ้นแล้ว
1 2 3
จึ๊ดมาแล้วจอดอีด
ขาตั้งลง
ขาตั้งลงชึบ
เฟียดหน่อยสะบัดผมสะบัดผม
เฮ้ยติดเนยปะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ก็มาด้วยกัน
มาด้วยกันปะ
มาด้วยกันแต่เราให้เราก้มหน่อยไหมถ้างั้น
ได้เอาอีกรอบอีกรอบ
ไหนขอดูหน่อย
แต่เวลามึงลงอ่ะมึงต้องอย่างงี้นะจอยไปอะไรเงี้ย
ไหนขอดูหน่อย
จะเตะเพื่อนเตะเพื่อนอย่างเงี้ยเตะก้านคอ
แบบเอาห้าเอาห้า
ขากูซีไหว
ยิมนาสติก
เดี๋ยวจะพลาดยังไงนะพลาดอย่างนี้เหรอโห
เนยก็ลงแบบนี้แหละ
ไม่ได้
เนยลงเดี๋ยวขอเก็บเนยลง
อ่ะ เข้าไปใกล้ๆ
3 2 1อย่างนี้
เอาอย่างนี้ปึ๊บเราจะว่ามึงขากู
ได้
ขอมุมหลังหน่อย
ถ่ายยังเมื่อกี้เนี่ย
ถ่ายแล้ว
นี่คือเอาแล้วเหรอ
เอาแล้วเดี๋ยวลองใหม่ลองใหม่
อุ้ย
ทำไป
ใจเนาะใจ
เขาจะลืมที่เดียวกับ
เอามุมนี้นะมุมนี้ โอเคอ่ะ
พร้อมแล้วนะ
อ่ะ3 2
เอา
3 2 1นับเองไม่เหมือน
โฟกัสขาข้างนู้นโอเคข้างหลังโอเค
แล้วก็เห็นน้องต้ายืน
น้องต้าถอยไป
ได้แล้ว
เก็บน้องต้าเข้ากระเป๋า
เฮ้ยได้
เอาไปเบอร์หลังเอา มาทีนี้จังหวะสองคนนี้
แค่นี้พอ
เอาไปเบอร์หลังเอา
ทุกคนเกรงใจคนตัดต่อด้วย
เอาจังหวะสองคนหลัง
ยากเนาะ งานยากมาก
ให้คนตัดต่อไปเลือกเอาว่าอยากได้มุมไหน
เอาเยอะเรา
สงสาร
เดี๋ยวเรา
แต่ว่ามึงก็ทำท่าของกูนะที่กูบอกมึงอ่ะ
เอาตลกตลก
อ่ะ
ยิมนาสติก
ขอดูก่อน
ในนั่งอยู่ในรถก่อน
มันเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขอซ้อมขอซ้อมจังหวะลงปึ๊บปึ๊บ
เก่งมาก เก่งมากใจไม่เคยผิดหวังในตัวมึง
โอเค
กูไม่เคยผิดหวังในตัวมึงจริง
บีบอะไร
แต่ปีหนึ่งที่เล่นสกอยมา
แล้วกูอะแล้วมึงหันมาแล้วมึงมาตบมือกูนะ
มา
เอาใหม่เอาใหม่กูกลัวว่ะไอ้เหี้ยเอ้ย
แบบมองแล้วเหนื่อยใจเหลือเกินกับที่ฉันมีเพื่อนแก๊งนี้เนี่ย
3 2 1ไป
1 2
ไม่ได้
เดี๋ยวไม่ได้ไม่ได้
เหรอ
แต่
น้อง
เอาให้ผ่าน
เอามาอีกรอบอีกรอบอีกรอบสวยสู้เขารู้เขา
มึงขากูก็สั้นอ่ะมึงให้กู
เอาให้ผ่านเอาให้ผ่าน
ทำได้เว้ย
ได้
มึงทำได้
ทำได้
ทำได้เพื่อนไป
ผ่าน
แป๊บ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 ทำไม
5 4 3 2หันไปตบมือหันไปตบมือกันโอเคคัด
จบ
จบปะมาฉากถามเลย
อันนี้รอบแรก
ซ้อมถ่ายจริง
ซ้อมถ่ายจริง
ซ้อมถ่ายจริง action
โอเคเดินเข้ามา
เราเลยครับ
ขอโทษนะครับที่นี่ไปยังไงครับ
อ๋อ อยู่ตรงนู้นนะคะ
อ๋อ ขอบคุณครับ
ไปด้วยกันไหมคะ พอดีว่าจะไปพอดีเลย
อ๋อ ดีเลยครับ ยินดีเลยครับไปเลยก็ดีครับ โอเค ได้ไหม
ได้ครับ
โอเคเดี๋ยวพี่เล่นให้ดูอีกรอบ พี่จะพูดให้ฟังอีกรอบ
เจอกันครั้งแรกเทคหนึ่ง
เรียกน้องต้าหน่อยนะ
ไปดูเล็บกันกว่า
เข้าเลยครับ เข้าเลยครับ
เล็บนี้ดีมากเลย
อ๋อ ตรงนี้ไปอยู่ตรง
อยู่ตรงนู้นนะคะ
กำลังจะไปพอดีไปด้วยกันไหมคะ
ไปครับ
อ๋อ โอเคค่ะ ได้เลยค่ะ ไปด้วยกัน
ครั้งแรกเทคสอง
ดูเล็บกันดีกว่า
ไปเลยครับ เดินเข้าไปเลย
โทษนะครับ
อ๋อ อยู่ตรงนู้นนะคะ
พอดีว่าพวกเรากำลังจะไปกันพอดีไปด้วยกันไหมคะ อ๋อ โอเคค่ะ
ครับ
นี่ขวาสิ
ว่ามึงว่ากูจะรอดไหม
ลอง
เฮ้ยอันนี้มันคือเกียร์ปกติใช่ปะ
ปกติเลย
เกียร์ปกติ
ที่เราขับตามบ้าน
ถอดเกียร์ยัง
ระวังเจ็บขา
เออได้อยู่ ไปขับออกไป
ค่อยๆขับนะใส่เกียร์
ใส่เกียร์
โอเค
เฮ้ยลูกสาวกำนันจะขับมอไซค์ไม่ได้นะ เออจะซ้อนได้ไหมเนี่ย ไป
เก็บเข้ามา
ห้ามจับหรอโอเค
ไป
โอเค
เข้ามาเข้ามา
ขับไปเลยขับไปเลยขับไปเลย ขับไปขับไปขับไป ขับไปขับไป ขับรถอ้าว
เข้าคาเฟ่ take 2ไป go go มามา
รถดับอ่ะ
กูต้องไป
ไป ได้ เฮ้ยหมา ไล่หมาให้หน่อยไล่หมาให้หน่อย ได้มาได้มา ซีนขับรถ เทค3
มา
ได้มา
ได้มาได้มา
พร้อมแล้วมาเลย ไปเลยไปเลย ถึงศาลยังถึงศาลแล้วหยุดเลย โอเค
นี่นะคะ ความวุ่นวายของกองเล็ก ๆ แต่ไม่เล็กของเรานะคะ
อันนี้นะคะก็จะเป็น
งี้รองเท้าคิตตี้ก็เปื้อนดิ
โอ้ my god รองเท้า
เยี่ยม
นั่นแหละทำตัวแบบว่าคุ้มค่ามาก
เจ๋ง ฮึบโอเค เยี่ยม อย่าหายแล้วกันรถอ่ะ
ในวันที่ฝนพรำ
อันนี้นะคะเราก็จะมา ล้ม
อัง
รองเท้าคิตตี้ก็จะเปื้อนใช่ไหมสวัสดีนะคะหนุ่มโรงงานสวัสดีทุกคนเลย
เดินเดิน
We are going to the
ไปตรง
อะไรไม่รู้
มีความตลกโปกฮาทั้งนั้นตอนนี้
เดินไปเดินเดินเดิน
อันนี้คือมันทุ่มมากทุกคนอยากจะให้ดูว่าแบบว่า
ใส่บูทยังดีนะแต่รองเท้าอันนั้นน่ะเจ็บ
ตาบอกเอาผมมาทำอะไรเนี่ย
เนี่ย คือมันอย่างเงี้ย อ่ะ อ๋อของที่มันล้างน้ำก็ได้ละ อ๋อโอเค
อีหยังกันครับเนี่ย
สวยไอ้เหี้ย ทีม cameraman ว่าไงคะ
บังคับ บังคับ
camera girl
กิโมโนกิโมโนดูกิโมโน
เออ คือ
คือวันนั้นตรงนี้ยังมีนาข้าวอยู่เลยนะ
นี่คือสภาพของ เฟิร์นผู้เดินมาแล้ว1 ปีถ้วนนะคะ
กิโมโนดูกิโมโน
รองเท้าส้นสูงหนา1 เมตร
รองเท้าแบบเกียร์ญี่ปุ่นอะ
กิโมโนอะไรวะ
อันนั้นมันชุดนี่หว่า
เดินแล้วเห็นทุ่งนา มันมีทางเดินที่จะเห็นทุ่งนาฝั่งนี้ไหมล่ะ ทางขวาตรงต้นกล้วยอ่ะ
งั้นก็ ตั้งกล้องไว้นี่แล้วก็รีบเดิน
เออไม่ก็เดินมานี่ก็ได้เนี่ย
เดินเป็นแถวผ่านกล้อง
ค่ะด้านมา
ตรงนี้ เอาสองฝั่ง
จะได้เล่นน้ำ
ค่ะ อันนี้คือยิ้มดีเหรอ
ทางซ้ายหล่อในเสื้อลายเพื่อนสาววีดวาย
พี่บอสวันนี้พี่บอสหยุดปะ
Why you look so so handsome น้องอยู่ทางขวา
ทานอะไรยัง พี่บอสจะเดินมาจาก
อายมอง
มึงสายทำไมอ่ะ
ใจ
เขาชอบ
บางหมดลาย
น่ะ ตรงนู้น น่ะคือจริงๆมันเป็นทางเข้า
Wait wait you be my boyfriend ยิ้มส่งมาน้องคงละลายตรงนี้
เป็นทางเข้าแล้วก็แบบเราก็เดิน
ถามแม่มีแฟนแล้วบอกมีแฟนหรือยังคะ ถ้าบอกแค่
เด็กๆข้างหลังเล่นกันสนุกมากเลย
มาถ่ายรูปข้างหลังอันนี้รูปหรือว่าอะไร
วีโอวีโอ
พออยู่ไหมอายว่าจังได้น้องบ่มีไผมาคุยกันไหมยิ้มมาแบบนี้ใจน้องสิตาย
เบื้องหลังเบื้องหลังเบื้องหลัง
พออยู่ไหมอายว่าจังได้น้องบ่มีไผมาคุยกันไหมยิ้มมาแบบนี้ใจน้องสิตาย ดีอยู่ไรอายว่าจังได้ถ้าบ่มีไผลองคุยกันไหมอย่ายิ้มแบบนี้ใจน้องสิวาย
ถ่ายรูปมั่วว่ะ
พออยู่ไหมอายว่าจังได้ถ้าบ่มีไผเปิดใจได้ไหมยิ้มมาแบบนี้ใจน้อง
เทคเดียวผ่าน เริ่ม
สวย
ละลาย
เอ้ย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 
ดีไรอายว่าจังได้น้องบ่มีไผ้เป็นไปได้ไหม
เอ้ยเอ้ยเอ้ย วู อย่ายิ้มแบบนี้ใจน้อง เย่เย่เย่วู
เออเออเอ้อ
ว้าวว้าวว้าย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 
รอในเสือลาย
เอ้ยค้างไว้ก็ได้นะค้างไว้ค้างไว้ก็ซื้อ
Why you look so so handsome น้องอยู่ทางขวา
แล้วก็ยังไงดีโยกตัวเบาๆก็ได้
อายมองตามมา
เออเดินแบบเมื่อกี้ที่
ใจบาง
fitting อ่ะน่ารักออก
Wait wait you be my boyfriend
โยกเบาๆ
สอนน้องด้วยนะ
เออ take เดียวผ่าน
มาใจเทคเดียวผ่านเริ่ม
ไป
ถ้าเธอเป็นดาวเราจะดึงเธอลงมาเอง
เออ ยาว
เอ้ยเอ้ย
เอ้เอ้
เอ้ยเอ้ย
เอ้ หมุนอ่ะหมุนไปให้ครบ เออ หมุนให้ครบ
หันหน้ามาหันหน้า
หมุนกลับมาเออ เก่งมาก
ขายงานขาย คาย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 แน่นอนแน่นอน
เออ
let's go let's go สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรพิมพ์คุยกันนั่นนะ เออ
ไม่เดี๋ยวให้น้องเขามาเต้นก่อนเดี๋ยวนี้ขอครึ่งตัว ขอวิวสูง
มึงต้องพาน้องเต้นสองคน
พาน้องเต้นหน่อยพาน้องเต้นหน่อย
ยิ้มยิ้มก็ได้
ฟรีสไตล์
เออ
เอาเข้าไปถามมีแฟนหรือยังคะเลย
3 2 1 3 2 1นะมา
3 2 1
มีแฟนหรือยังคะ
มีแล้วครับ
ดูน้องเต้นอ่ะ
เต้นยังไงเต้นอย่างเงี้ย
เต้นไม่ซักผ้าเหรอยังไม่ซักผ้า
เออ นายลิปซิงค์ปังหน่อย
ใจเร็ว
งานรถแห่
เออ
รถแห่รถแห่รถแห่เอาไป
เฟิร์สมาหน่อยเฟิร์สมาอยู่ข้างหน้าเฟิร์สมาอยู่ข้างหน้า
ไหนวะ
เอาไปไปไป
เออ
รถแห่เต้นไงรถแห่เต้นไง
รถแห่เต้นยังไง
เต้นแบบไม่สนชีวิตเลย
เต้นแบบไม่สนชีวิต ชีวิตอันนี้คืออะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ที่อยู่ในกระเป๋าน่ะ
ลื่นหมดแล้วอ่ะ
เดี๋ยวนะ ใจเย็นใจเย็น นะ
เต้นแบบไม่คิดชีวิตเลยอ่ะ
เออ
พี่เฟิร์สเต้นน้องแพนเต้นตอนนั้นอ่ะ
อยากเข้าไปทักมากับใครคะ มีไหมที่รักรักใครหรือยังคะ
ใหญ่มากแม่
อยากสะบัด
เหยียบขามาแล้ว
ให้ก่อนหนักแค่อยากรู้จัก อยาก
เออ
ขอพี่ได้ปะน้อง แบบนี้น่ารักงานนี้ปะคะใจบอกว่ามักพี่โสดใช่ไหมคะ
หน่อย เออน่ารัก มองกล้องหน่อยเร็วมองกล้องหน่อยเร็วมองไฟมองน้องกล้องหน่อย
เฮ้ยอย่าว่าไปนะมาที่ตอนเด็กเด้อว่าไป
จริงเหรอ
ใจบอกว่ามักพี่โสดใช่ไหมคะ
ไหว เต้นหน่อยเต้นหน่อย
น้องคือจะน่าทิ่มราคา อยากได้อะไรกรุณาออเดอร์มา
ใจร่มๆนะเด็กน้อย
เนี่ยน่าจะซีนสุดท้ายแล้วก็กลับเข้าบ้านแล้ว
พี่ไปท้องกับใครมา
พี่ท้องกับตัวพี่เองเหรอลูกพี่จะท้องกับใครอะ
พี่ไปท้องกับใครมา
เพื่อนพี่เป็นมะละกอมีปัญหา
หาเรื่องกับเด็กหนึ่ง
พี่เป็นบวยอ่ะพี่ไม่ท้อแม่บอกให้พี่สู้
พี่เฟิร์นเอากล้องตรงไหนอะแค่ไหนพอ
มุมนี้ก็ได้มั้ง จะอะไรนะเซลฟี่
แชร์ชีส
ฉากจบ 5 4 3 2 action โอ้กล้องขึ้นกับพริบแล้วแหละ1 2 3ทุกคนหันหน้ามา bye bye ใส่กล้อง bye bye กล้อง bye bye โอเค
อะไร